พวกเราชาวเทพทาโร Echo 29 Alpha Tango วิทยุสมัครเล่นเทพทาโร ช่วยสังคมเมื่อยามพบภัย เอื้ออาทรรู้รักสามัคคี สร้างความดีเพื่อแผ่นดินไม่หวั่นไหว เทพทาโรหนึ่งในเมืองไทย ตั้งใจช่วยเหลือมวลชน
ไม่ต้องเก็บหรือไม่ต้องเก็บ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
กินไปกินไป
นั่นปอกกล้วยเหมือนหรือไม่ ตอนนี้ลูลาลามาก่อนเพื่อน ลูลาลงแค่พอด้วยตอนนี้ เดี๋ยวจ้าจ้าลูกจ้าจ้า โอ้โห เวียนเวียนเวียนว่ามาแต่กล้วย ได้หมดแล้วไหมหมดแล้วไหม จ้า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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอติดกล้วยเดี๋ยว ใจมือใจมือ บีบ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  จ้า จับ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 เดี๋ยวต่อเดี๋ยว เรื่องเดียวเร็วเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน วายลูกเวียนหัวหมดแล้ว ห้ามใจมือห้ามใจมือ อ้าวจับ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 เข้าไปเลยครับสมุดแรงๆนะครับเอาในเรื่องสมุดคนแรงๆนะครับเก็บมาเลยไปลงเลยครับ เอาเกมต้องเข้าเลยนะครับ ครับเอาน้องๆที่ไม่ได้เล่นเกมลงหลานนะครับลง เร็วเร็ว เล่นเกมน้องๆของน้ำ เร็วเร็วเล่นเล่นแล้วไหมเล่นแล้วไหม เต้นกันเต้นกันเร็วเต้นกันเร็ว ไปมาเนี่ยมาถึงลูกพ่อกันเลย เล่นแต่น้ำลาบลาบเลยลงไม่ลาบเลยเอาเร็วลูกน้อยน้อยน้อยก็ไฟนี่มาเร็วกันซี่กูลอยเลย ห้ามใจมือห้ามใจมือ
มันก็ได้คำเดียวนั้น
เจ้าก่อห้าเตรียมตัวก่อห้าเตรียมตัวนะครับ จ่าจ้านะครับจ่าจ้า เวียนเพื่อปลาเฉียวติดเล็กปุ๊บ แล้ววันนี้ไม่ โอ้โหไม่เชื่อ เฮ้ย มัด แล้วไม่ มัด น้องปิด มาแล้วมาแล้วดาบเทียมร่องแล้ว ดาบเทียมร่องนะว่าไม่ได้แต่ละคน เราที่ร่องนาก้าว่าเผือน เรากินน้ำก่อนกินน้ำก่อนนะครับไม่ต้องรีบน้ำไปกินนี้ ลองมาชกอยู่ได้หมดเดียวดีกาคนเดียว ไม่ก็ไปเดียวลาบ เต้นกันเต้นกัน เต้นกันเต้นกัน กินจ่าจ้ากินจ่าจ้าไม่ต้องแค่ นี่มาถึงลูกนกเลยลูกนกเลย เร็วเป้าให้แตกเลยเร็วเป้าให้แตกเลยเร็ว เอายิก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 ให้ไปเอา เอาเยี่ยมมาแตกเยี่ยมเอามา ห้ามใจมือเกี่ยวกล้วยห้ามใจมือโอ้ควายโดนกินฟิตกินฟิตเลย ห้ามใจห้ามใจมือห้ามใจมือเอา ห้ามใจมือจับห้าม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  เรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วไหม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  เอาเร็ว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 ไอ้น้าเปียกน้ำหมดเร็วไอ้น้าเปียกน้ำเร็วเร็ว เอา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  เร็ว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  รอบนี้เรากินจางเรากินจางรอบนี้ เรากินจางเรื่องเปียกเราการช่วย เร็ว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  เอาการมีสาวเจ้าเช็คยังเข้า เร็ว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  เอา เอาถ้าหนึ่งการหนึ่งการพร้อมแล้วไหมพร้อมแล้วไหมเอาคนที่ไม่ได้เล่นต่อยหลังนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะเยี่ยมก่อนนะครับ เลขสองกับพี่ตีกับพี่
เดี๋ยวไม่พร้อมที่กับ
ทุกคน ผู้เข้าแข่งขันทุกคนตามองสีกล้วยตามองสีกล้วยมือจับไข่ไว้เร็ว เอา พร้อมมายังพร้อมมายัง ห้ามใจมือห้ามใจมือเปลือกยางเปลือกยางเปลือกยางเลยก็เปลือกยางเลยก็ เอ้าแกว่งไปแกว่งมา มาแต่มามาแต่มาเร็ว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  มาแต่มามาแต่มา แพ้แล้ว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  เลยครับ มีคนได้ผู้ชนะเลิศได้ครับผู้ชนะเลิศ ได้ผู้ชนะเลิศครับ ผู้ชนะเลิศคือคนไหนคือยกมือเร็ว เอาคนนี้ เดี๋ยวกลืนหมดแล้วมั้ง กลืนหมดแล้วมั้ง หรือแค่เกี่ยวกินหมดแล้วมั้ง เลือกกินไฟเหลือเปลือกไม่ได้กินกล้วยไม่กินเปลือกก็ที่หรอก หยุด มาตั้นเอาหลับจานก็นะครับข้อเที่ยงปรบมือนั่งที่นะครับ เอาที่เราเรื่อยๆครับเราวันนี้นะครับ ไอ้ทีนะครับ